Seven Knights สวัสดีครับ ชาว Seven Knights ทุกคนครับกลับมาพบกับผมนะครับแอดแมทนะครับ Acid Aqua นั่นเองครับก็วันนี้นะครับเราจะไปลุยถ้ำมังกรอุปกรณ์กันนะครับเป็น meta ใหม่นะจากเมื่อก่อนเราใช้เซอินประมาณ 1 นาทีกว่าๆใช่ไหมครับก็ตอนนี้เป็น meta เบริก้านะครับก็จะช่วยให้เราจบเร็วขึ้นอีกประมาณ 20-30 วิเลยนะครับใช้เวลา ไม่ถึง 1 นาทีนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นทีมที่ผมปรับมาเพื่อที่จะแบบว่า ไม่ต้องเปลี่ยนโทปาสไปเปลี่ยนโทปาสมานะแล้วก็มีข้อแม้อยู่นะครับอย่างหนึ่งว่าคุณต้องมีของสูงมากในระดับหนึ่งนะครับเช่น เบริก้านะครับต้องมีของขัดเงาเต็มนะครับเพื่อความแรงนะครับแล้วก็ จิตวิญญาณนักสู้นะครับอันสุดยอดแข็งแกร่งนะครับตีธาตุเวทตีเวทแหละไม่ใช่ต้องบอกว่าเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ตีธาตุมืดแรงขึ้นนะครับแต่ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีจิตวิญญาณแข็งแกร่งแบบนี้ก็ยังทำได้เหมือนกันแต่ต้องปรับ potential นะครับ ที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าผมไม่ต้องเปลี่ยน potential ผมได้ potential ของถ้ำเครื่องประดับได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีจิตวิญญาณนะครับมีวิธีปรับอยู่2วิธีวิธีแรกคือเปลี่ยน potential นะครับ เป็นต้านไฟฟ้า1อันนะครับแล้วก็เปลี่ยนเอาวิกตอเรียออกใส่ซิเวียเข้ามา ก็จะช่วยได้นะครับหรือถ้ายังไม่พออีกก็เปลี่ยนต้าน stun ออกนะครับเป็นจุดอ่อน damage ก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีวิธีเพิ่ม damage เข้าไปอีกนะครับอันนี้คือผมสามารถลด damage ในส่วนอื่นลงมานะครับเพราะว่ามีจิตวิญญาณที่สูงพอแล้วบอสมีเลือด8ล้านถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถยิงได้เกิน8ล้านนะครับถือว่าเคลียร์นะครับใช้วิธีไหนก็ได้นะครับ โอเคคอมเบลิก้านะครับเป็น2จุดอ่อนนะครับผมถอดเกราะออกเพื่อประหยัดเวลาอีกนิดหนึ่งนะครับมันก็ไม่กี่วิหรอกแต่ก็ประหยัดขึ้นอีกนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็จะมี gem นะครับเร่งเกต awake 1เม็ดนะครับเพิ่มความเสียหาย critical ความเสียหายจุดอ่อนนะครับ 40% 1 เม็ดแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 50% 1 เม็ดนะครับ แหวน ถ้าใครได้สร้อยอาร์เมนทิสมาแล้วนะครับคิดว่าใส่สร้อยอาร์เมนทิสนะครับฝังด้วยอัตราจุดอ่อนน่าจะดีกว่านี้นะครับ อันนี้จะเป็นเจาะเกราะ100นะครับฝังด้วยอัตราจุดอ่อน 14% เพื่อที่จะให้ค่าจุดอ่อนมันสูงพอนะครับเพราะว่าเราเล่น skill awake skill เดียวจะ fail ไม่ได้นะครับ ต้องติดชัวร์ๆนะครับก็เลยเร่งขึ้นมาเป็น 78% อันนี้ก็ยังเสี่ยงอยู่นะ นะครับ ตอนนี้อัตราจุดอ่อนอยู่ที่ 78% บวก passive ด่านนี้นะครับอีก 10% เป็น 88 นะส่วนค่า critical นะครับมีอยู่ 10 นะครับบวกกับ buff กิล30 นะครับจะเป็น 40 40 บวกกับ buff ของลีน่าจะเป็น 90 นั่นเองนะครับลีน่าจะเพิ่มให้ 50 เลยนะเสียเวลากด skill ของลีน่านิดนึงถ้าใช้โซอีนะครับจะจบเร็วกว่านี้อีกแต่ว่ามันกาชาเกินไปทำให้อาจจะ fail ได้นะครับ ใช้ลีน่าจะชัวร์กว่าก็เพิ่มไปอีกประมาณ10 กว่าวิอะนะ โอเคนี่คือของเบริก้านะครับวิกตอเรียคือตัวละครที่มี buff ต้านไฟฟ้า6 turn นะครับแจกทั้งทีมนะครับผมสามารถจบใน4 turn นี่แหละนะแต่ถ้าเกิดใช้โซอีก็จะจบ3 turn นะครับใช้ลีน่าจะจบ4 turn เอามายืนตายเฉยๆเลยเลเวล40นะครับไม่ต้องใส่อะไรเลยนะก็เอา6ดาวอะไรก็ได้2ตัวไปรวมที่ content รวมนะครับก็ผสมออกมาได้เป็นวิกตอเรียนะฮะ ลุกนะครับเอามาเป็นต้านเพิ่ม cooldown เฉยๆของไม่ต้องใส่อะไรเลยก็ได้นะครับ รีน่านี้เอามา buff critical เฉยๆควรมีต้านไฟฟ้านะครับกด buff critical 1ครั้ง โคอี้แก้ผ้าได้ไม่ต้องมีอะไรเลยแล้ว40ก็พอเอาเวสนะครับ ไม่ต้องมีอะไรเลยสักอย่างไม่ request อะไรเลยนะฮะก็ประมาณนี้สัตว์เลี้ยงเป็นเคลนะครับ passive เป็นอัตราจุดอ่อนความเสียจุดอ่อนแล้วก็เพิ่มโต้นะครับกับเพิ่ม damage เวทนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่าอ๋อตั้งค่า skill นะครับแน่นอนว่าเปิดมาเนี่ยจะเป็นโคลอี้ก่อนนะครับแล้วก็ buff critical นะครับ จากนั้นก็เป็น skill 3คือ skill awake นะครับแต่ยังใช้ไม่ได้หรอก แล้วรองลงมาก็เป็น skill buff 1เป้าเราจะกด buff 1เป้าแล้ว skill awake เราจะเต็มเลยนะครับเราจะไม่ได้ใช้ skill ยิงนะ แล้วก็ skill สุดท้ายเป็น skill ยิงนั่นเองนะครับ1 2 3 4 5อย่างนี้นะครับ มี trick นิดนึงก็คือทุกตัวผมไม่ใส่อาวุธ speed เลยเบลิก้าจะเป็น speed สูงสุดแล้วมันจะได้เปิดก่อนจะทำให้เก็บเกรดเอาไว้ได้เร็วขึ้นนะครับ อ่ะไปดูกัน
จะหลบได้เหรอ
เห็นไหมเบลิก้าผมจะได้เปิดก่อนนะครับ
จะหลบได้เหรอ
เดี๋ยวมันจะมี bug เด้งนิดนึงนะตอนที่ผมใช้ skill ของโคอี้อ่ะไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน
ขอมือหน่อย One step, two step
แล้วผมแก้ไม่ได้อ่ะผมคงต้อง
หมุน
ลบลงใหม่แล้วมั้ง นะฮะ นะครับไม่เป็นไร จากนั้นก็ใช้รีน่า buff critical ขึ้นมานะครับเสียเวลาเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
แข็งแกร่งยิ่ง
แต่โซอีมันกาชาเกินไปนะมันจะทำให้เราฟาร์มไม่ราบรื่นนะครับ ปึ๊บช็อตนี้นะครับเราก็จะกด skill buff 1,000% นะฮะไม่ใช่ดิ skill buff 1เป้านะครับ
อัญเชิญวงเวท
โอเคพร้อมแล้ว skill awake ก็ขึ้นแล้วด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ใช้เบริก้าเป็นตัวเปิดนะครับจะ ได้ยิง skill ล่างก่อนถึงเกรด awake จะเต็มนะ ปึ๊บนะฮะเรียบร้อย8 ล้าน 1นะครับก็ สามารถทดสอบดูได้ว่า damage เพื่อนๆน่ะเท่าไหร่นะครับแล้วเราสามารถ
น่าจะตัดสินได้แล้วเลยนะ
ปรับของนะครับหรือว่าเพิ่ม damage เพิ่มเข้าไปอีกนะครับคือต้องทำให้ได้8ล้านนะ จะเห็นว่าเนี่ยผมไม่ได้ยิง skill ล่างเลยผมใช้แค่ skill awake skill เดียวก็สามารถปิดได้นะครับ เพราะว่าผมมีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งพอทั้ง2อย่าง ถ้าเกิดมีไม่ถึงของผมล่ะ ผมได้ test ดูในส่วนของ จิตวิญญาณที่ไม่มีตีธาตุมืดนะครับมีแค่เพิ่มพลังโจมตีเวท
จะหลบได้เหรอ
ต้อง ไม่พอ damage จะไม่พอมันจะต้องเพิ่ม
ขอมือหน่อย One step,
ค่า damage จุดอ่อนหรือ ว่าอะไรสักอย่างอีกที่หนึ่งนะครับอาจจะเปลี่ยนเป็น potential นะครับเปลี่ยน potential อันนึงเป็น damage จุดอ่อนก็ได้ หรือจะเปลี่ยนเป็นต้านไฟฟ้านะครับน่าจะดีสุดคือเปลี่ยนเป็นอันนึงเป็นต้านไฟฟ้าแล้วก็ไปใส่ซิลเวียมาเลย
แข็งแกร่งยิ่งขึ้น
ซิลเวียจะ buff อีก 50% นะครับน่าจะถึงแน่นอนนะครับ มี2สูตรนะถ้าเพื่อนๆของถึงนะครับก็ยิงแบบผมเลยสดเลยเอาวิตอเรียมายิงเลยไม่ต้องปรับ poten ไม่ต้องอะไรเลยนะครับจะได้ไปลงโหมดประดับต่อได้นะครับ
อัญเชิญวงเวท
แต่ถ้าเกิดของยังขาดอยู่ก็ใช้ต้านไฟฟ้ากับ ซิลเวียมาช่วยนะครับก็จะสามารถปิดได้เหมือนกันนั่นเองนะฮะ ถ้าใครยังไม่ถึงอีกก็ต้องยอมเปลี่ยน potential นะครับเป็นจุดอ่อน damage อีกช่องหนึ่งก็ได้นะครับอะไรแบบนี้นะ ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ8ล้านนั่นเองนะครับสำหรับถ้ำมังกรอุปกรณ์นะก็จะทำให้เราสามารถ ฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับจบที่ 53วิละกันนะประมาณ
น่าจะตัดสินได้แล้วเลยนะ
50-55 วินะขึ้นอยู่กับการตอบโต้แล้วก็ผมมีจังหวะสะดุดตรงติดบั๊กนิดหน่อยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นที่กำลังฟาร์มมังกรอยู่นะครับตอนนี้ก็สามารถฟาร์ม หินมิดเอาเวนะครับได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ